อายโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะเราเนี่ยก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับทาง map แนว Tower Defense นะคะหรือว่า map ที่มีชื่อว่า Final Tower Defense นั่นเองในส่วนของวันนี้เนี่ยยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเอง
นะคะ
ก็ในส่วนของคลิปที่ผ่านมานะคะประมาณวันก่อนเนาะที่เราได้ทำการรีวิวเจ้าตัว map นี้ไปเราก็ไปอ่านคอมเมนต์มานะคะ ซึ่งใครหลายคนเนี่ยก็บอกว่า map นี้เนี่ยเขาก็เหมือนจะมีบั๊กเยอะมากๆบางทีตัว 6 ดาวพอสุ่มไปแล้วมันหายใช่ไหมก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลที่มาแบ่งปันกันด้วยแล้วก็เหมือนบางเขาเรียกว่าอะไรนะ บางตัวระบบเนี่ยเหมือนจะไม่สามารถเล่นแบบนี้ได้เพราะมันกระตุกก็ต้องขอบคุณที่มาแบ่งปันข้อมูลข่าวสารกันที่ใต้คอมเมนต์นะคะโอเคแต่ว่าในแบบนี้ก็ได้มีการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวอัปเดตดูซิว่าการอัปเดตของเขาเนี่ยมันจะยังแก้เป็นพวกบั๊กตัวละครหายไปหรือยังซึ่งตรงนี้ก็จะมีการอัปเดตพวก Data Store Issue Fix นะคะแล้วก็ map ใหม่พร้อมกับโค้ด MVNGO โอเคในคลิปที่แล้วเราสุ่มตัวละครไปนะคะแล้วก็ไปทำการฟาร์มมาจากการทำในส่วนของ quest นั่นเอง quest ตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ทำนะคะเพราะว่าได้เครดิตมาโคตรจะเยอะจริงๆซึ่งเราก็ไปทำมาก็คือได้มาตั้ง 9,000 เครดิตเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มพร้อมกันเลยดูซิว่าอีวันนี้เราจะสามารถสุ่มได้ถึง6ดาวไหมนะคะขนาดนี้แล้วว่า 9,000 เครดิตไหนดูซิตู้นี้เนี่ยครั้งนี้มันมาเป็นตู้ซูเปอร์ไซย่าเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโบลี่โอ้โหโบลี่ร่าง2ร่าง3กันเลยทีเดียวนะคะ จะคุ้มไหมน่าเวลาอีก6นาทีก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มดูแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มดูด้วยว่าหน้าตาการสุ่มคลาสคิดที่เราจะได้มาในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาสุ่มแบบเริ่มแรกเลยแล้วกัน โอ้โหยังฮีโร่ Legendary Barrier 4 ดาวนะคะสำหรับโบลี่โกคูเฮ้ยบูมา4ดาวมาแล้วนะคะเรียบร้อยอุ้ยอันนี้ก็4ดาวเฮ้ยตัวนี้ได้4ดาวเยอะอยู่โอเค โอเคเรียบร้อยฮะสุ่มอีก10รอบแล้วกัน โอเค <laughs> หน้าตาการเปลี่ยนการสุ่มนี่คือแบบมันไม่เปลี่ยนเลยฮะเราเจออีสองตัวนี้มากี่รอบแล้วเนี่ยเรียบร้อย Legendary Barrier มาอีกแล้ว2ตัวกันเลยทีเดียวฮะแล้วก็มาพร้อมกับซากุระจากนารูโตะเดี๋ยวสุ่มอีกสักรอบนึงแล้วกันมีเวลาตั้ง6นาทีนะคะ บูรูมานะคะเปิดประเดิมมาพร้อมกับเดกูด้วยแต่เราจะทำการกลับไปเล่นกันอีกรอบนึงนะคะสำหรับทางแบบเมื่อกี้ดูซิว่ามันจะมีการระบบแก้ไขหรือยังสำหรับการวางตัวละครเนาะเดี๋ยวเรามาลองดูพร้อมกันเลยดีกว่าสุ่มอีกสักรอบนึงไหมจะมีโอกาสได้5ดาวไหมอะลองดูอีกรอบนึงแล้วกัน สุ่มเหมือนจะไม่ได้แล้วแฮะน่าจะของเต็มในกระเป๋าจริงๆด้วยมาเดี๋ยวทำการขายกันเลยดีกว่าเดี๋ยวขอลองดูโบลี่ก่อนนะสามารถ EVO ได้ซึ่งจะต้องมี Legendary Barrier 2 ตัวเราได้มาแล้วก็มี Lord Alien 1 2 2 ตัวแล้วก็โบกุ SS 1 ตัวนะคะเพื่อที่จะให้กลายเป็น Legendary Barrier SS หรือว่าโบลี่น่าจะเป็นร่างเมื่อกี้ที่เราเห็นในตู้นั่นเองเดี๋ยวทำการขายเจ้าตัวพวกนี้แป๊บหนึ่งนะคะมาในขณะที่เดี๋ยวเรารอในส่วนของเวลาหายไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นดูละกันสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้คราวนี้เราจะเปลี่ยนนะคะเป็นการใช้เจ้าตัวโบลี่แทนพร้อมกับเปลี่ยนเจ้าตัว ตัว โกคูร่างนี้มัน3ดาวเองอะมันไม่น่าจะค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวเราเอาออกไปแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเป็นตัวอะไรอีกนะบลูมาตัวนี้เอาไปใช้ช่องสล็อตที่2โอเค แล้วก็เวจิต้าเนี่ยมันยังหาอยู่ไหมอันนี้สงสัยมากๆเดี๋ยวเราไปลองดูพร้อมกับคุณผู้ชมกันเลยดีกว่านะคะว่าในครั้งนี้เอา3ตัวนี้ไปดีกว่าว่าในครั้งนี้เนี่ยเราจะผ่านสักทีหรือเปล่าแบบนี้เขาก็มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะเห็นไหมมีการเปลี่ยนในส่วนของตัวระบบให้มันดูดียิ่งขึ้นเนาะป่ะเดี๋ยวเราไปเล่นเลยละกันนะคะการโอ้โหการเล่นก็เหมือนจะเปลี่ยนไปด้วยนะจากตอไม้ที่เราเห็นไปเมื่อไม่กี่วันก่อนกลายเป็นแบบนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยฮะเอาโอเค เน็ตเรากระตุกนะคะไปแต่เราไปลองเล่น story เนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าดูซิว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะสามารถผ่านในเจ้าตัวด่านเนื้อเรื่องไปได้หรือเปล่านะคะ โอเค เอ๊ะคราวนี้ในส่วนของตัวละครทั้ง3ตัวนี้มันไม่หายไปแฮะ เรามีตัวละครโซโลบลูมาบลูมานี่มันเป็นสายโจมตีหรือสายอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ชัวร์แต่เราเอาโซโลวางไปก่อนดีกว่าเนาะ โซโลโจมตีภาคดินนะคะ ตัว E วาง โห เฮ้ย ดีอยู่ดีอยู่โซโล เอ้ยมันได้อย่างนี้ดิครับ โอ้ถือว่าโจมตีได้ดีแล้วเนี่ย แล้วไอ้มันเป็นบล็อก ไอ้นี่มันเป็นบล็อกนี่มันคือบล็อกอะไรอะบล็อกเอฟเฟกต์เหรอ โอ้โห โอเค ในส่วนของไอ้เจ้าตัวโซโลเนี่ย มันโจมตีในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอลองวางโบลี่ดูสิ เดี๋ยวนะ โบลี่วางตรงนี้ได้แฮะ วางตรงนี้ก็ได้วะ อ่ะ แป๊บนึงชึบ โอเค วาง โบลี่ ดูโจมตีสิโจมตีแบบไหนเอ่ย โจมตีปริยะวง AOE นะคะ โอ้ย ตัวใหม่เปิดประเดิมมาได้ดีมากๆ แล้วบลูมาล่ะ โจมตีหรือมัน damage มันโจมตีหรือมันฟาร์มเงินเนี่ยดูสิ มันไม่โจมตีนะคะ แต่เหมือนจะเป็นการไอ้นี่แน่ๆเลยฟาร์มเงิน นี่เราอัปเกรดไปแล้วใช่ไหมเราอัปเกรดเป็นขั้น1แล้ว1/8นะคะ ตัวฟาร์มเงินชัวร์ๆ 100%สำหรับไอ้เจ้าตัวบลูมาเนาะ เดี๋ยวทำการลองเล่นไปเรื่อยๆนะคะ อยากรู้เหมือนกันว่า VF ในการเล่นอันนี้เนี่ย มันจะประมาณสักเท่าไหร่นะคะ เข้าใจนะคะบลูมาเนี่ยเหมือนจะวางได้แค่ตัวเดียวนะคะสำหรับบลูมาก็เป็นตัวฟาร์มเงินที่วางได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นเนาะ เนี่ยเราลองวางอีกตัวนึงแล้วมันกดตัว E วางไม่ได้แล้วนะคะ เนี่ยกดวางไม่ได้แล้วก็คือวางได้แค่ตัวเดียวแต่ว่าค่าเงินในการได้เนี่ยคือมันได้เยอะมากๆเลยอะบลูมาถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ อัปเกรดได้ถึงขั้น8เลยนะคะบลูมาอัปเกรดไปเลย อัปเกรดขั้นสุดท้ายประมาณ 6,000 ก็คือได้เงินมาเยอะเกิน บางทีนะคะ ตัวเดียวนี่คือแบบสุดยอดนะคะ สุดยอดนี่บอกเลยว่าฟาร์มโคตร easy เลยใช้โซโลกับโบลี่นะคะ แค่ร่าง4เท่านั้น ถ้าร่าง5เนี่ยมันจะขนาดไหนกันเชียวฮะ เดี๋ยวทำการ auto skip ไปด้วย ปรับตรงนี้ไปเนาะ นี่มาขอลองดูเลยละกัน 8,000 อัปเกรดได้รัวๆ อัปเกรดนี่ดีกว่าโซโลนะคะ โซโลโจมตีในลักษณะแบบนี้ อัปเกรด max แล้ว การโจมตีเอฟเฟกต์เปลี่ยนแปลงไปไหมเนี่ย เหมือนบล็อกจะเปลี่ยนสีอยู่หรือเปล่า <laughs> ดูไม่ออกนะคะ เดี๋ยวลองอัปเกรดโบลี่บ้าง 1,000 1,500 อุ้ย wave 8แล้วว่าแป๊บเดียวเท่านั้นฮะ โอ้โห ผ่านโคตรจะ easy อัปเกรดไปรัวๆ อัปเกรด max แล้วสำหรับโบลี่ตัวนี้ โอเค เอฟเฟกต์การตีเปลี่ยนไปนะคะ เอฟเฟกต์โคตรสวย ก็ถือว่าดูดีอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่ได้แย่เกินไป โอเค อัปเกรดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เรียบร้อย ก็ใช้ได้อยู่นะคะ มี 2 ตัวนี้ก็ถือว่าผ่านได้ง่ายเลยเล่นคนเดียว แต่วางดูซิ สามารถวางได้สูงสุดกี่ตัว อันนี้สงสัยนะคะ เดี๋ยวเราลองวางเยอะๆดูแล้วกัน 4 ตัวแล้วนะคะสำหรับโซโล 5 ตัว 6 ตัว 7 ตัว อ่ะ 8 ตัวไหม วางไม่ได้หรอ 8 ตัว เดี๋ยวแป๊บนึงขายก่อน เอาวางแถวนี้ดีกว่า 8 ตัวนะคะ อันนี้ 8 ตัว 8 ตัวเหรอ วางได้แค่ 8 ตัวเท่านั้นนะคะเนี่ยเราวางได้แค่สูงสุด 8 ตัวแล้วสำหรับโซโล ส่วนไอ้เจ้าตัวโบรี่เดี๋ยวหนึ่งโอ้โห พื้นที่ไม่มีให้วาง 1 2 3 4 5 6 7 อีกตัวหนึ่ง8อ่ะ 8แล้ววางได้อีกตัวหนึ่งไหมสงสัย เดี๋ยว วางตรงไหนได้บ้างครับเนี่ย8ตัวแล้วนะคะ เมื่อกี้ขอเราวางตรงอื่นบ้างวางได้แค่8ตัวเนาะตามแต่ละตัว unit ที่เรามีวางได้แค่8ตัวส่วนบลูมาเป็นตัวฟาร์มเงินวางได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวิธีการวางตัวละครเนาะของทางแบบ Final Tower Defense นั่นเองแล้วคือตอนนี้คือบ้านรวยจ้าๆนะคะ wave 12แล้วอะยังไม่เห็นมีบอสเลยน่าจะ wave ถึงไหนเดี๋ยวเรามาลองดูจนถึงปลายสุดเลยดีกว่านะ
2,000 years later.
โอเค ทุกคนเรียบร้อยค่ะพอลง raid story แล้วก็คงจะได้เป็นพวก Lord Alien Soldier 2 หรือว่าเป็นคล้ายๆกับของที่เอามาทำการ EVO เนาะซึ่ง wave สูงสุดที่เราทำเนี่ยเหมือนจะประมาณ wave 15 นะคะ ของทาง story แต่ละเรื่องนั่นเอง เราทำ quest เราน่าจะทำ damage 2.20 ล้านนะคะ ได้อันนี้มาโคตรจะเยอะเลยสำหรับเครดิตตอนนี้มีอยู่ 18,500 แล้ว อันนี้ก็ได้มาอีกเอ้ quest level ค่อนข้างได้น้อยนะ แต่อันนี้คือได้เยอะมากอะสำหรับ damage quest โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่การสุ่ม summon ดีกว่า ตู้นี้เปลี่ยนเป็น ตัวอะไรอะตัว 5 ดาวนะคะน่าสนใจดี เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดูซิ อุ้ยพลังหน้าตาแบบนี้ โอ้สี่ดาวเปิดประเดิมมาเวจิต้า ตัวนี้มันชื่ออะไรนะในเรื่องบลีชจำไม่ได้นะคะอุ้ยแต่พลังมันหน้าตาเปลี่ยนไปมันมีโอกาสได้5ดาวไหมเนี่ย นี่ซาสเกะเรียบร้อย เรามาสุ่มจนกว่าจะได้5ดาวดีไหมมาลองสุ่มกันดูดิอยากรู้เหมือนกันค่ะทุกคนว่าเราจะสุ่มได้หรือเปล่าสำหรับตัวละคร5ดาวนะ อุ้ยของอัปเกรดอย่างเยอะเลย EVO อันนี้ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ EVO อันนี้ได้ไหมโบลี่ได้ยัง EVO โบลี่ไม่ได้นะคะ ต้องมีร่างโบคู SS กับ Lord Alien Soldier ก่อน เดี๋ยวเราจะต้องขายก่อนนะคะ ว่าเราจะสุ่มได้ตัวระดับ5ดาวหรือเปล่าของทางแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราไปลองดูพร้อมกันเลยดีกว่าฮะอ๋อโอเค แบบนี้นะคะ พอมาดูช่องกระเป๋าก็คือมันน้อยจริงๆแหละแต่พอเรากดตรงนี้จะมีระบบการเพิ่มไซส์ขนาดของช่องกระเป๋ามากยิ่งขึ้นฮะซึ่งจะทำการเพิ่มทีละ100เองเหรอก็มาดิครับเอาไปเยอะๆเลยให้มีสัก200แล้วกันเรียบร้อยอ่ะใช้เงินประมาณนี้พอฮะจะได้สุ่มแบบรัวๆสักทีไป เหอหน้าตาแบบนี้เกลือชัวร์ๆจะได้5ดาวไม่ได้อยากเห็นหน้าตาปกตอนได้5ดาวมากๆเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวขอสุ่มไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะจนกว่าจะได้เนาะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าด้วยนะคะแบบนี้ เฮ้ย มาแล้ว Shadow Commander นะคะ ตัว 5 ดาวตัวแรกของเรา ว้าว โอ้ย สุ่มแค่สองรอบเองเหรอ อุ้ย ก็ถือว่าไม่ได้เกลือนะ เราได้ perfect cut โอ้เราได้มันเป็นแค่ 5 ดาวเองอะมันมีตัวละครระดับ 6 ดาวนะ อย่างที่เราบอกไป ตัวที่เราได้มาเนี่ยคือเป็น Legendary นะคะ ระดับ 5 ดาว โอ้ ก็โอเคนะ ไม่มีตัว Evo นะตัวนี้ ตัวละคร 6 ดาวเหรอ ตา 2%ไม่รู้ด้วยนะคะว่ามันจะอยู่ มันจะโชว์ให้เห็นในหน้าตู้เลยหรือเปล่า ใครที่รู้ก็บอกได้นะคะสำหรับตัว 6 ดาว หรือว่าถ้ามันไม่มีก็ยังไงอะไรยังไงก็มาบอกไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยสำหรับผู้เล่นคนไหนที่เล่นแบบนี้ละกัน เดี๋ยวลองสุ่มอีกสักรอบหนึ่งอุ๊ย มาอีกแล้วว่า อันนี้จะได้อีกตัวหนึ่งไหมเนี่ย มาขอลองดูหน่อยละกัน โอ้โห 5 ดาวอีกหนึ่งตัวค่ะทุกคน มาอีกแล้ว โอเค นี่มา ก็มาดิครับ เออ อ้าว กดผิด สุ่มอีกแล้ว โอ้โห พอแล้ว พอแล้ว โอ้โห ได้ 5 ดาวมาสองตัวก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วนะคะ ไป เรารีวิวเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าผู้เล่นคนไหนที่เล่นแล้วตัวละครมันยังหาอยู่หรือเปล่า ลองมาบอกกันได้นะคะสำหรับทางแบบ Final Tower Defense นะคะ เขาก็ได้มีอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันเนาะ เอาไว้เจอกันนะคะ ในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม